สวัสดีครับน้องครับมาพบกับพี่เอกนะครับขอต้อนรับน้องเข้าสู่รายการเด็กติดเลขนะครับเป็นรายการดีๆมีสาระนะครับที่พวกพี่จะนำเอาข้อสอบต่างๆของระดับม.ต้นนะมาโซมมาทำให้น้องดูนะครับเอาเทคนิคมาแจกกันนะครับในม.ปลายเรามีรายการติวคณิตให้ติด ที แคส แล้วใช่ไหมนี่คือรายการสำหรับม.ต้นนะครับอย่างเช่นวันนี้ที่พี่เอกนำมาเป็นไงข้อสอบโรงเรียนเตรียมปีหกสี่ครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องเป็นเด็กม.ต้นนะครับและน้องกำลังจะสอบเข้าม.สี่ โรงเรียนชั้นนำนะครับหรือจะไปสอบแข่งขันรายการนี้น้องพลาดไม่ได้นะครับเรียนกับพวกพี่ไปเพลินๆนะพอสุดท้ายปุ๊บเอ้าจบซะงั้นได้ความรู้นะทำโจทย์ได้นะครับและแน่นอนนะครับ อี พี แรกที่พี่นำมาก็คือโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยกันทำงานนั่นเองนะครับโจทย์อันนี้นะครับนะบางทีก็เรียกว่าโจทย์แนวแรงงานนะเป็นโจทย์อมตะนิรันดร์การสิบปีก่อนก็ออกแนวนี้ปีหกสี่ก็ออกแนวนี้และอีกสิบปีต่อๆไปนะครับก็ยังคงออกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นเด็กประถมนะเด็กป ห้า ป หกนะครับนะและชอบคณิตศาสตร์เฮ้ยน้องพลาดไม่ได้น้องดูไปก่อนได้เลยและบอกได้เลยนะครับถ้าพี่เอสอนเรียนรู้เรื่องแน่นอนนะครับน้องมปลายถ้าหลงเข้ามาดูนะครับก็ดูไปได้นะครับเพราะว่า ที แคส ปัจจุบันเนี่ยนะครับเวลาสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยคณิตศาสตร์ชอบแนวประยุกต์หรือโจทย์ปัญหามต้นใช่ไหมเพราะนั้นเรามาดูดีกว่าว่าเฮ้ยเราทำได้ไหมนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เอาละครับคราวนี้เราก็มาเริ่มต้นจากการอ่านโจทย์ข้อนี้ก่อนเลยนะครับเขาบอกบอกว่าในกอและในขอเนี่ยนะครับทำงานอย่างหนึ่งด้วยกันนะครับหนึ่งชิ้นเนี่ยเสร็จในหกวันนะครับแต่ถ้างานหนึ่งชิ้นเดิมนั้นเนี่ยให้ขอทำคนเดียวนะครับเขาจะใช้เวลานานกว่าแน่นอนเพราะทำคนเดียวถูกป่ะขอทำคนเดียวเนี่ยจะเสร็จหนึ่งชิ้นในเก้าวันครับคราวนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือว่าถ้าทั้งสองคนเนี่ยเขาช่วยทำงานหนึ่งชิ้นเนี่ยนะ ผ่านไปแล้วสองวันนะช่วยกันสองคนนะผ่านไปแล้วสองวันแล้วงานที่เหลือเนี่ยจะทิ้งไว้ให้คนคนหนึ่งทำนะกรณีแรกคือทิ้งที่เหลือไว้ให้กอทำครับปรากฏว่าทิ้งที่เหลือไว้ให้กอทำในกรณีแรกเนี่ยมันจะแล้วเสร็จภายใน เอ วัน นะฮะ กรณีที่สองคือทิ้งที่เหลือให้ขอทำคนเดียวนะครับแล้วก็จะแล้วเสร็จใน บี วัน โอเคไหมอ่ะทวนกันนิดนึงทำไมนะ เริ่มต้นมานะสองวันแรกกกับขอช่วยกันทำโอเคป่ะแล้วพอผ่านไปสองวันปุ๊บมันก็จะเหลืองานที่เหลือใช่ป่ะ แยกกรณีเลยคราวนี้กรณีแรกงานที่เหลือให้กอทำคนเดียวเสร็จใน เอ วัน นะกรณีที่สองคืองานที่เหลือนั้นให้ขอทำคนเดียวเสร็จใน บี วัน นั่นเองโจทย์ถามครับ A ลบ B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับย้ำอีกครั้งนะข้อนี้ข้อสอบโรงเรียนเตรียมอุดมปีหกสี่นะครับคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับพี่ก็ลองอ่านโจทย์ดูบรรทัดแรกบอกอะไรดีๆเรามานะครับเขาบอกว่าเอ้ยกกับขอช่วยกันทำงานเป็นไงนะ หนึ่งชิ้นเสร็จหกวันเพราะนั้นได้อย่างนี้เลยป่ะครับพี่ก็บอกเลยว่านายก นะนายกนะแยกนิดนึงไม่ใช่ติดกันเป็นนายกไม่ใช่นายกทำงานนะนายกนะนายกช่วยกับ นายขอ นะอ่านายกช่วยกับนายขอ ถ้าเขาบอกว่าหนึ่งชิ้นเสร็จในหกวัน มันก็จะมีความหมายเดียวกับหกวันเนี่ย ได้งานหนึ่งชิ้นถูกป่ะ อ่าบางคนเริ่มนึก หนึ่งชิ้นเสร็จในหกวัน ก็คือหกวันได้งานหนึ่งชิ้นเออเออจริงพี่เอใช่ใช่ใช่คราวนี้พี่จะใช้วิธีการเบเบมากเลยนะเบสิกมากเลยนะก็คือที่มันจะอย่างน้องครับถ้าหกวันได้งานหนึ่งชิ้น เพราะฉะนั้นแสดงว่าสองคนช่วยกันทำเนี่ยนะหนึ่งวันเนี่ยก็จะได้งาน เท่าไหร่ครับตรงนี้ จำได้ป่ะเทียบเป็นตัวอย่าง หนึ่งคูณหนึ่งแล้วก็หารด้วยหกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งแล้วก็หารด้วยหก เราก็จะได้ว่าหนึ่งวันนะสองคนช่วยกันเนี่ยจะได้งานหนึ่งส่วนหกชิ้น บางคนบอกพี่หนึ่งส่วนหกชิ้นนี่มันเป็นยังไงเหรออ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่างานชิ้นหนึ่งเป็นอย่างนี้ น้องก็แบ่งเป็นหกส่วนซะ เนี่ยครับคำว่าหนึ่งส่วนหกชิ้นก็คือทำไปแค่นี้ นะครับเนี่ยหนึ่งส่วนหกชิ้น นะมีทั้งหมดหกชิ้นเท่าๆกันนะอ่านะเนี่ยนะครับอันเนี้ย หนึ่งส่วนหกเห็นไหมหนึ่งวันทำไปได้แค่นี้ครับหนึ่งในหกชิ้น คราวนี้อ่านต่อ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าขอทำคนเดียวล่ะนะจำได้เมื่อกี้อ่านโจทย์ขอทำคนเดียวเนี่ยหนึ่งชิ้นจะเสร็จในเก้าวันนะครับเพราะนั้นเราก็จะคล้ายๆเดิมเลยครับแต่คราวนี้เราบอกว่าในขอ นะทำคนเดียวนะ โอเคหนึ่งชิ้นในเก้าวันก็คือเก้าวันได้งานหนึ่งชิ้น โอเคไหมเก้าวันได้งาน หนึ่งชิ้นนั่นเอง เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นนะ นะสิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าหนึ่งวันนะคุณได้งานเท่าไหร่นะไอ้ขอนะหนึ่งวันเนี่ยทำคนเดียวคุณได้งานเท่าไหร่อ่าเราก็บอกเลยนะหนึ่งคูณหนึ่งหารด้วยเก้านะครับก็หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนเก้านั่นเองนะครับก็ได้หนึ่งส่วนเก้าชิ้นความหมายของหนึ่งส่วนเก้าชิ้นหมายความว่าไงอันนี้เลขเก้านะขอเขียนให้มันสวยๆนะนะเออ ก็เมื่อกี้ฮะ หนึ่งส่วนหกคือเป็นอย่างนี้ไปแล้วใช่นะหกส่วนเท่าๆกันนะเสร็จไปหนึ่งส่วนนะอันนี้ก็เอาชิ้นเดิมมาครับงานชิ้นเดิมมาแต่แบ่งเป็นเก้าส่วนนะโอเคพี่ก็จะพยายามวาดให้มันได้ชิ้นเดิมนะอ่ะอันนี้แล้วกันนะฮะอ่ะจริงๆแล้วมันจะต้องขนาดเท่ากันนะโอเค อ่ะตรงนี้ให้มัน แคบลงมานิดนึงแล้วกันแต่คราวนี้แบ่งเป็นเก้าส่วน อ่าแล้วก็เสร็จไปแค่นี้ครับ เห็นป่ะ เห็นป่ะถ้าน้องสังเกตดีๆเนี่ย ตอนมันช่วยกันสองคนเนี่ยหนึ่งวันเห็นป่ะมันได้หนึ่งส่วนหกเห็นไหมครับมันจะได้ใหญ่กว่าตอนที่ขอทำคนเดียวหนึ่งวันได้หนึ่งส่วนเก้าโอเคไหมอ่านี่หนึ่งส่วนหกนี่หนึ่งส่วนเก้านะ คราวนี้ฝั่งพี่ วันหลังนะ อันนี้คือพี่เวลาอธิบายก็พยายามให้น้องเข้าใจนะครับแต่วันหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแม่นเรื่องนี้เราทำโจทย์บ่อยๆ อ่านโจทย์ปุ๊บเฮ้ยก็ขอช่วยกันทำงานหนึ่งชิ้นเสร็จในหกวัน เราบอกเลยเฮ้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าหนึ่งวันเนี้ยได้ หนึ่งส่วนหกชิ้นเห็นป่ะ ประหยัดไปตั้งหลายบรรทัดไม่ต้องไปนั่งทด ขอหนึ่งชิ้นเสร็จในเก้าวันก็แสดงว่าหนึ่งวันเนี่ยไอ้ขอเนี่ยได้งานหนึ่งส่วนเก้าชิ้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไวขึ้นเมื่อเราเข้าใจเห็นป่ะและเราทำโจทย์เยอะๆแล้วเราก็จะจำได้นะคราวนี้ยังเหลืออีกคนหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือ กอทำคนเดียวอ่ะเออคราวนี้กรณีที่สามเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่ พี่เอ๋เนี่ยก็สมมุติขึ้นมาแล้วกันนะ โอเคพี่ก็บอกว่าถ้ากอทำคนเดียวโจทย์ไม่ได้บอกใช่ไหมเราก็สมมุติ สมมุติให้ x วันเนี่ย ได้งานหนึ่งชิ้นเห็นไหม หรือพูดง่ายๆก็คือไงนะ หนึ่งชิ้นใช้เวลา x วันนั่นเองนะครับอันนี้คือกอทำคนเดียว นะ เราก็เหมือนเดิมเลยครับหนึ่งวันก็ได้งานหนึ่งส่วน x ชิ้น เห็นไหมเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีตัวแปรที่เราอ่ะต้องแก้แล้วก็คือ x นะเราต้องไปหามาว่าถ้ากอทำคนเดียวเนี่ยนะครับหนึ่งชิ้นเสร็จในกี่วันนะติด x อยู่นะฮะ คราวนี้สิ่งที่ช่วยเราในการหา x ได้ก็คือสมการปริมาณงานในหนึ่งวันนะครับพูดอีกครั้งนะ สมการที่ชื่อว่าอะไรนะปริมาณงานในหนึ่งวันอ่ามาดูกันนะครับ ปริมาณงาน ในหนึ่งวันนะฮะ บางคนบอกอ้าวพี่แล้วตั้งสมการยังไงล่ะง่ายๆอย่างนี้เลยครับน้อง ในหนึ่งวันเนี่ยนะ งานที่กอทำได้พี่เขียนง่ายๆว่างานกอ บวกกับ ในหนึ่งวันเนี่ย งานที่ขอทำได้พี่เขียนย่อๆว่างานขอ เออ หนึ่งวันกอทำได้เท่าไหร่ นะหนึ่งวันขอทำได้เท่าไหร่ เอางานที่กอทำได้และขอทำได้มารวมกันจะเท่ากับหนึ่งวันนะงานที่กอช่วยกันกับขอทำได้เท่าไหร่ เห็นไหมฮะก็ใส่ตรงนี้เห็นไหม อ่าอีกทีนะฮะหนึ่งวันกอทำได้เท่าไหร่ หนึ่งวันขอทำได้เท่าไหร่เอางานมารวมกันจะเท่ากับงานที่กอกับขอช่วยกันทำได้ในหนึ่งวันเพราะฉะนั้นน้องดูดีๆดิ ทั้งสามก้อนเนี้ยเรามีพร้อมเสิร์ฟอยู่แล้วนะน้อง หนึ่งวันกอทำได้เท่าไหร่นี่ไงหนึ่งส่วน x ชิ้นเห็นไหมหนึ่งวันกอทำได้หนึ่งส่วน x ชิ้นเพราะนั้นพี่ขออนุญาตไฮไลท์ไว้ เออและเอามันมาใช้เลยหนึ่งส่วน x จากนั้นหนึ่งวันขอทำได้เท่าไหร่อยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้ไงเห็นไหมหนึ่งวันขอทำได้หนึ่งส่วนเก้าชิ้นไฮไลท์อีกนี่เห็นไหมนี่สีเราเยอะนะครับนะใส่หนึ่งส่วนเก้านั่นเองนะอ่าเพราะฉะนั้นหนึ่งวันขอทำได้หนึ่งส่วนเก้านะเท่ากับ เห็นไหมฮะ หนึ่งวันกอกับขอช่วยกันทำได้งานหนึ่งส่วนหกชิ้นนะครับ เห็นไหมโอเคเวลามันช่วยกันทำงานคือบรรทัดบนสุดเลยจำได้ปะเออก็หนึ่งวันได้งานหนึ่งส่วนหกชิ้นเพราะนั้นด้านขวาของสมการก็หนึ่งส่วนหก น้องครับ ไม่ว่าน้องจะอยู่ในระดับชั้นใดก็ตาม จากใจเลยนะ สมการนี้ง่ายปะ <laughs> น้องครับนะบางคนบอกเอาตูดหนีบปากกาสะบัดก็ยังออกเลย <laughs> น้องครับนะ อย่าไปทำนะมันเจ็บมากพี่ลองมาแล้วนะครับนะล้อเล่นนะครับนะ เอามาลุยกันดีกว่านะครับนะใช้มือเรานี่แหละ ทดง่ายๆ ย้ายข้างไปนะพี่ก็ได้ว่าหนึ่งส่วน x เท่ากับหนึ่งส่วนหกลบหนึ่งส่วนเก้าคราวนี้มันลบกันง่ายไหมอ่ะมันลบกันง่ายนะน้องนะแค่ทำให้ส่วนข้างล่างอ่ะมันเหมือนกันก่อนนะหกกับเก้าเนี่ยทำให้มันเป็นเลขเดียวกันก็คือคอรนอมันนั่นเองนะครับก็คือสิบแปดทำยังไงให้ข้างล่างเป็นสิบแปดดีกว่าก็คูณสามทั้งบนล่างนะข้างบนเป็นไงหนึ่งคูณสามได้สามอ่าข้างล่างสาม หก สิบแปดส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นไงครับทำข้างล่างให้เป็นสิบแปดเหมือนกันนะครับก็คูณสองทั้งบนล่างข้างบนสองคูณหนึ่งได้สองข้างล่างสองคูณเก้าได้สิบแปดแล้วน้องนะครับหนึ่งส่วน x เท่ากับโหสามส่วนสิบแปดลบสองส่วนสิบแปด สามลบสองเหลือหนึ่งส่วนสิบแปดเห็นไหมเนี่ยพี่ก็มาต่อตรงนี้อ่ะนี่ซ้ายมือก็หนึ่งส่วน x นะขวามือก็ลบกันแล้วได้หนึ่งส่วนสิบแปดโอ้ยอย่างนี้ x จะไปไหนเสียครับ x ก็ต้องตอบสิบแปดนั่นเองเห็นปะเออพอ x ได้สิบแปดนะเราได้ x แล้วเราก็ดีใจแล้วแสดงว่าเรารู้แล้วว่ากเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยเขาจะได้งานหนึ่งส่วนสิบแปดชิ้นเห็นไหมเมื่อกี้ติด x แต่ตอนนี้รู้แล้วมันคือหนึ่งส่วนสิบแปดชิ้นนั่นเองเห็นไหมคราวนี้เราลองมาตีความหน่อยดิว่าสิ่งที่เราได้มามันบอกอะไรเรานะครับลองดูแค่สองอันนี้นะขอทำคนเดียวหนึ่งวันได้งานหนึ่งส่วนเก้าชิ้นกอทำคนเดียวหนึ่งวันได้งานหนึ่งส่วนสิบแปดชิ้นใครได้งานมากกว่ากันขอนะใช่ป่ะหนึ่งวันเนี่ยขอได้งานหนึ่งส่วนเก้า หนึ่งวันกอได้งานหนึ่งส่วนสิบแปด หนึ่งวันขอได้งานมากกว่านะเพราะหนึ่งส่วนเก้ามันมากกว่าหนึ่งส่วนสิบแปดใช่ป่ะแสดงว่าใครเก่งใครอ่อนขอเก่งนะกอนี่แบบอ่อนๆนะนะครับแล้วถ้าน้องสังเกตดีๆเนี่ยหนึ่งส่วนเก้าอ่ะมันเป็นสองเท่าของหนึ่งส่วนสิบแปดใช่ป่ะแสดงว่าไงขอเนี่ยเก่งกว่ากอสองเท่าเข้าใจป่ะเออขอเนี่ยเก่งกว่ากอสองเท่าเห็นป่ะนั่นหมายความว่าเวลาเอากอกับขอไปทำงานนะถ้าน้องจะจ้างนะค่าจ้างเท่ากันน้องควรจะจ้างใครจ้างขอนะเพราะว่าพอน้องเอาให้ขอไปทำงานเนี่ยหนึ่งชิ้นสมมุติว่าขอทำสิบวันนะพอน้องให้กอทำดิกอมันจะใช้ยี่สิบวันเข้าใจปะเออเพราะอะไรครับเพราะขอมันเก่งกว่ากอเป็นสองเท่าเข้าใจไหมเออหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับถ้ากอทำอ่ะสมมุติถ้ากอทำร้อยวันนะขอมันเก่งกว่าสองเท่าขอจะใช้เวลาแค่ห้าสิบวันนะครับอ่านี่คือการตีความได้จากสิ่งที่เราได้มาจากนั้นเรามาลุยต่อเลยคราวนี้เวลาเรามาลุยต่อเนี่ยเราก็ขอกลับไปอ่านโจทย์ก่อน เขาบอกว่าเฮ้ยคราวนี้นะ สองคนเนี่ยช่วยกันก่อน ทำในสองวันแรก และเดี๋ยวสองวันแรกผ่านไปเนี่ยงานยังไม่เสร็จหรอกเหลือเท่าไหร่เนี่ยแบ่งออกเป็นสองกรณีคือให้กอทำคนเดียวที่เหลือจะเสร็จใน เอ วัน แล้วก็กรณีที่สองก็คือให้ขอทำคนเดียวที่เหลือจะเสร็จใน บี วัน โอเคนะพอเราทบทวนโจทย์เรียบร้อยแล้วเราก็ไปลุยกันนะเพราะนั้นพี่ก็ขอมาต่อตรงนี้เลยพี่บอกว่าเริ่ม นี่นะเริ่มก็ต้องเขียนด้วยพี่เอ๋เริ่มบอกว่าสองวันแรกครับ ช่วยกัน นะทั้งกอและขอเห็นปะ เออสมการที่ใช้ในการทำต่อเนี่ยก็คือสมการปริมาณงานนะครับหรือปริมาณงานที่ทำได้นั่นเองนะครับพี่เรียกง่ายๆว่าปริมาณงานน้องรู้ไหมว่าปริมาณงานเนี่ยที่ทำได้เนี่ยมันจะเท่ากับงานในหนึ่งวัน นะงานในหนึ่งวันครับแล้วก็ไปคูณกับจำนวนวัน นะเพราะฉะนั้นสมการนี้เป็นสมการที่ฝากน้องไว้ในอ้อมใจน้องเลยนะ นะครับถ้าเรื่องนี้นะเรื่องคนช่วยกันทำงานนะโจทย์แรงงานนะ ได้ใช้แน่ปริมาณงานที่ทำได้ครับจะเท่ากับงานที่ทำในหนึ่งวันนะคูณกับจำนวนวันนะพี่มีตัวอย่างด้วยอาเช่นสมมุติพี่เอ๋ นะจบวิศวโยธามาสมมุติว่าไปเป็นคนปูกระเบื้องนะครับนะไปเป็นคนปูกระเบื้องนะนะพี่เอ๋เนี่ยปูกระเบื้องได้ ห้าร้อยแผ่นสมมติพี่เก่งมากเลยนะห้าร้อยแผ่นต่อวัน เออ ถามหน่อย ทำงาน นะสามวันเนี่ย พี่จะปูกระเบื้องได้เท่าไหร่ อ่าถามเลยครับทำงานสามวันพี่จะปูกระเบื้องได้เท่าไหร่ ไอ้ปูกระเบื้องได้เท่าไหร่เนี่ยคือปริมาณงานใช่ป่ะซึ่งปริมาณงานจะเท่ากับงานที่ได้ในหนึ่งวันคูณกับจำนวนวันนะหนึ่งวันเนี่ยพี่ปูได้เท่าไหร่ครับห้าร้อย อ่าตรงนี้ก็ใส่เลยห้าร้อยนะหนึ่งวันเนี่ยนะครับปูได้ห้าร้อยแผ่น แล้วจำนวนวันที่พี่ทำงานอ่ะสามวันเห็นไหมก็คูณสามเข้าไปเปรี้ยงก็เลยได้ออกมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แผ่นนั่นเอง โอเคไหมผมมันเก่งขนาดนั้นเลยพี่เอ๋ก็กระเบื้องเล็กๆแล้วนะก็เห็นไหมที่ติดตามผนังห้องน้ำ <laughs> นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูต่อดีกว่านะกลับมาที่โจทย์ของเราโอเคเขาบอกว่าสองวันแรกเนี่ยนะช่วยกันนะกอกับขอนะครับอาจจะได้งานเท่าไหร่ เราก็บอกเลยว่าปริมาณงานที่ได้ในสองวันนี้นะปริมาณงานที่ได้ในสองวันนี้ จะเท่ากับ งานในหนึ่งวันที่สองคนเนี่ยช่วยกันทำจำได้ไหม งานในหนึ่งวันที่สองคนช่วยกันทำถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไป สองคนช่วยกันทำหนึ่งวันได้งานหนึ่งส่วนหกชิ้นอ้าวใส่หนึ่งส่วนหกเข้าไปนะงานในหนึ่งวันหนึ่งส่วนหก ไปคูณกับจำนวนวันก็คือสองวันเห็นไหมเพราะนั้นปริมาณงานจึงออกมาสองส่วนหกตัดตัดนะเอาสองตัดบนล่างได้หนึ่งส่วนสามนั่นเอง เห็นไหมครับเพราะนั้นเราได้แล้วอ๋อทำไปสองวันแรกนะก็คือทำงานไปหนึ่งส่วนสามนั่นเอง แต่งานเนี่ยมันมีหนึ่งชิ้นเพราะนั้นจะเหลืองานอีก จะเหลืองาน หนึ่งลบไปหนึ่งส่วนสามนะเหลือสองส่วนสามชิ้นนั่นเอง เพราะนั้นนี่แหละคืองานที่เหลือครับ ที่เราจะต้องมาแยกเป็นสองกรณีพี่ก็เลยบอกว่ากรณีแรก เห็นป่ะกรณีแรก เป็นนายกทำใช่ป่ะเออนายกทำคนเดียวนะครับ นายกทำคนเดียวที่เหลือเนี่ยสมการยังคงอยู่ไหมสมการยังคงอยู่นะ ปริมาณงานที่ต้องทำจนเสร็จก็คือสองส่วนสามเพราะฉะนั้นปริมาณงานจึงใส่เลยครับซ้ายมือสองส่วนสามนะงานที่เหลือนั่นเองนะครับจะเท่ากับ งานในหนึ่งวันครับย้อนกลับไปดูนะกอนะงานในหนึ่งวันที่กอทำได้ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งส่วนสิบแปดเพราะนั้นใส่หนึ่งส่วนสิบแปด และจำได้ไหมครับว่ากอจะทำเสร็จใน เอ วัน นะใน เอ วัน เพราะนั้นจำนวนวันใส่ A นั่นเองเห็นไหม มาทวนสมการกันอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือปริมาณงานที่กอทำเห็นปะก็คือต้องทำจนเสร็จเหลือเท่าไหร่ ก็ใส่ซะให้หมดนะสองส่วนสาม ปริมาณงานใส่เรียบร้อยแล้วอ้าวงานในหนึ่งวันของกหนึ่งส่วนสิบแปดเห็นไหมครับแล้วกอใช้เวลากี่วันนะโจทย์ระบุ เอ วัน เพราะนั้นทำงานไป เอ วัน นะจำนวนงานในหนึ่งวันใช่ไหมครับนะคูณกับจำนวนวัน ได้แล้วสมการนี้กระจอกป่ะแล้วน้องดูนะปกติเนี่ยนะครับอุ้ยเดี๋ยวสิบแปดเขียนซะอัปลักษณ์เลยขอเขียนแปดเลขใหม่ นะอ่าให้มันสวยๆหน่อย โอเค เห็นสามไหมคะข้างล่างอ่าเห็นสิบแปดไหมอย่างเงี้ยนะพี่เอาสามตัดได้ป่ะเออ เหมือนคูณสามเข้าไปทั้งสองข้างนั่นแหละก็ตัดไปเหลือหนึ่งอันนี้ก็ตัดไปเหลือหกนะครับ จากนั้นเป็นไง โยกหกเนี่ยขึ้นไปคูณสอง A ก็เลยตอบสอง หก สิบสองนั่นเอง จบ นะแสดงว่าถ้ากอทำคนเดียวเนี่ยนะครับทำนี่ก็คือทำคนเดียวนะ กับงานที่เหลือจะเสร็จใน สิบสองวันเห็นป่ะคราวนี้กรณีที่สองเป็นกรณีที่เท่าไหร่ครับ กรณีที่ขอทำคนเดียวที่เหลือ นะปริมาณงานที่เหลือเท่ากันเลยก็คือ สองส่วนสามแต่คราวนี้ให้ขอทำคนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าน้องไหวพริบดีเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องไปตั้งสมการก็ได้นะ B ก็ออกแล้วนะ บางคนบอกเฮ้ยจริงเหรอพี่เพราะอะไรครับ เมื่อกี้จำได้ปะเราบอกว่าเฮ้ยขอเนี่ยมันเก่งกว่า กอสองเท่า เห็นไหม หนึ่งวันกอมันทำงานได้หนึ่งส่วนสิบแปดชิ้น แต่ขอหนึ่งวันมาทำงานได้หนึ่งส่วนเก้าชิ้น ขอเก่งกว่ากอสองเท่าแสดงว่าถ้าเกิดกอใช้ถึงสิบสองวันนะ ขอใช้หกวันครับเห็นเปล่า B หลุดแล้วหกวันถามหาเลยนะ A ลบ B เหรอโอ้โหได้คำตอบแล้วครับสิบสองลบหกตอบหกนั่นเองนะครับ จบแล้วเห็นป่ะ แต่ครั้นี้บางคนบอกพี่ หนูไม่เชื่อพี่หรอก เนี่ยแก้สมการออกมาเดี๋ยวนี้นะว่า B ตอบหกจริงเปล่าอ่าลองดูก็ได้นะครับซ้ายมือปริมาณงานใส่สองส่วนสาม ขวามือ งานในหนึ่งวันที่ขอทำได้หนึ่งส่วนเก้า และเวลาที่ขอใช้ก็คือ บี วัน เห็นป่ะเนี่ยเอาสามไปตัดกับเก้าคล้ายๆแบบเนี้ยแต่อันนี้เหลือหนึ่งนะอันนี้เหลือสาม สามโยกขึ้นไปคูณสอง B ตอบสาม สอง หกเห็นไหมเชื่อพี่ตั้งแต่ที่แรกก็จบไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นอันว่าจบนะครับ A ลบ B เนี่ยมันตอบหกนะมีช้อยไหมย้อนขึ้นไปดูดิตืด นี่ช้อยสามนั่นเองเห็นป่ะ เข้าใจไหมครับ และนี่แหละครับเรียนคณิตศาสตร์ด้วยความเข้าใจนะครับถ้าน้องชอบโจทย์ดีๆแบบนี้นะการอธิบายที่มันสนุกๆแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ อี พี สอง ยังเจอพี่เออยู่นะครับสำหรับโจทย์จะเป็นแนวไหนนั้นจะเอาโจทย์ข้อไหนมาเฉลยนั้น ต้องติดตามน้องครับวันนี้พี่เอลาไปก่อนสวัสดีครับ
คอร์สคณิตศาสตร์ม.ต้นปูพื้นฐานคณิตศาสตร์เพื่อต่อยอดสู่ระดับชั้นม.ปลาย เนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคที่เปลี่ยนโจทย์ยากให้เป็นโจทย์ง่ายในสไตล์ วี ตะลุยโจทย์หลากหลาย พร้อมพิชิตข้อสอบโรงเรียนชั้นนำและข้อสอบแข่งขัน สมัครเลยที่ we by the brain dot com และที่ วี ทุกสาขา